ไอ้ที่มึง
นั่นปลาดุก
<laughs> ดุกเลี้ยงวะ
เลี้ยงผู้ใดมา
โอ้ยดุกเลี้ยงผู้ใดมาเด้อพี่น้อง
อืม
นี่ครับ
เพื่อปุ่นหลายโลด
กับสวัสดียามเช้าครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ
หาไปเฮ็ด รอบเฮ็ดตุ่มหลายมันฟังตุ่ม หายางก่อนพอเลย
มา เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเลยครับมายามไอ้ ตุ่มที่ใส่ไว้เมื่อวานเลยครับนี่ สามหลังเลยเนาะพ่อ
สามหลัง
อ่า ผมกำลังตื่นนอนเลยพี่น้องพอไปปลุกนะครับ
ตุ่มก็จอดนี่
พอดีไอ้เมื่อคืนนี้มาเตะตกเบ็ดเลยครับมามาดึกเลยครับ โมเมนต์ว่ามาดึกเลยครับมาไอ้เที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งเลยครับ <laughs> มาถึงบ้านเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตุ่มเฮาเลยครับอยากสิคือบ่ต้องเนาะพ่อ
ไปหาเนาะ
เอ้ย เดี๋ยวซอยรุ่นซอยกันเลยพี่น้อง ไปไปเบิ่งครับผม
ไหลเปียก
พอมาเบิ่งแท้พี่ก่อนเถอะ หลังนั้นเอาไว้เสื้อไผ่เพราะว่าหลังนั้นน่ะงามเอง ตุ่มเปียกคือเปียกขึ้นสูงเถอะพ่อ
ปักแยง
ฮะเบิ่งวะเนาะ ว่าน้ำขึ้นน้ำลดมันบ่แม่นเด้วุฮะพ่อ แม่นเขา
คือเปียกสูงแต่
นั่นวะ
น้ำขึ้นอยู่ตุ่มมันหายไปไกล
แม่นบ่
ตุ่มมันอันนี้ไปไกลสิ
ครับเบิ่งตุ่มผมเลยพี่น้อง
เดี๋ยว
อู้พอห้อยเปียกจะได้คักไงเด้อพ่อ
เบิ่งเหยื่อปวกก่อนปลาซิวบ่ลืม
เนี่ยปวกได้ครับของผมนะ
ลองเบิ่งเบิ่ง
ฮึ <laughs> อู้พอจะได้คักไงเด้
คันคือก็สิหาเหยื่อมันลำคำๆไปถอนมันก่อน
เปิดมั้งพอเปิดมั้ง
สิมีเหยื่อมาใส่เนาะเหยื่อ
แต่ว่ามันคือเปียกขึ้นสูงแฮงเด้อพ่อ
ก็ยังว่าพี่เปียกหอดพี่เนาะ
เปียกเป็นคืบเลยเด้อพี่น้องเห็นเนาะ
ลอง
ถึงไอ้หม่องที่ผมปิดไว้เลยครับเบิ่งง่ามั้งพ่อ
มันเล่นน้ำ
ตัวนี้หลังของผมเลยครับเสือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> หา
มันมันสั่นเนาะ
เป็นยังไง
จักแต่เบิ่งแต่แก่เหยื่อปวกมีแต่ปลาขี้แยง
อืมอ่ะเบิ่งเด้อพี่น้องมาตัวนี้
โอ้ มัดไว้ได้คักเนี่ย
เมื่อวานนี้ขึ้นมาก็ปิ้งเกาะพอด้วย
โอ
โอ้ยใส่ตุ่มมากำลังเคยเห็นเลยครับนี่น้ำได้ไหลมีกับปิ้งเงี้ยครับ
้ เออ เนี่ย
สะเทือนมาพอ
โอ้ท่านเลย
เปียกเอียง
ปลาซิวบ่
เออ ว่าซิววีน้ำใส่บ่
ปลาซิว
ธรรมดาแกะเสืองเนี่ยมันต้องดินแล้วนี่ อ่ะเบิ่งได้พี่น้องนี่ <laughs> เป็นยังไง
มันแก่เสือกมันสิเลียนเลยเลย
เออ
เลยเลย
เอียง เงียบเลย ฮะ ฮะพ่อ
ปลาขี้เหี้ย
ฮะ
ปลาขี้เหี้ย
มันก็เปียกขึ้นสูงแต่พ่อ
ปลาซิวมันเล่นเนาะ
นะ โอ้ตายตาย ว่าแม่นสิคักเด้อพี่น้อง
ตีเหยื่อกินเล่นจนเปียกตุ่ม
<laughs> ตายมันเข้าไปข้างในนะ
โอ้ปลาซิวมันเต้นทั้งนอก
บ่
เต้นกับปวกมันก็หยอก
เออตายตายตาย แสดงว่าของเปรี้ยวบ่เข้าของพวกก็สิเข้าบ่ <laughs> อ่ะเบิ่งโอ้ยเข้าอยู่พ่อ สามสี่ตัวนี่
ไอ้
เอา ไอ้เออไหมเทมั้งพ่อ
ปลา ขี้เหี้ยเว้ย
พูนเทของพูน
นี่โอ้ยมีแต่ปลาขี้เหี้ย ปลาขี้แยงบ่เข้า
เพราะนั้นเพิ่นเปียกขึ้นเป็นฝ่ามือโอ้ยคือว่า
เออ
<laughs> แต่ว่าปรากฏอยากเข้าอยู่ได้พอ ไขบ่
มันไหลแบบนี้มันจะไขแบบเอง
อ่ะบางนี่เงี้ยมดแดงครับผมตุ่มเตี้ยตัวนี้
ตุ่มดัดแปลงเนาะ
ของเปรี้ยวได้สิบตัวอยู่เด้
อืม
ป้ามันบ่ขึ้นดีๆเนาะพ่อมันบ่แม่นน้ำน้ำใหม่อะครับน้ำใหม่แม่นอยู่นี่
ไม่เก่าได้ก็มันก็มา
แม่นบ่
มันก็มา เหงื่อยังไหลออก บ่มีหยัง
เงียบกริบเลยหลังนี่
เป็นน้ำน้ำ
เนาะ
บ่มีหยังตอกตอก ขนาดเหงื่อมดแดง
งามก็งามจนพอ
เออ
บ่เข้าเลยพี่น้องหลัง มีประตูบ่
อืม
เข้าบ่
อิหยังปลากดปลาขะแยง
ไหนพ่อ
เบิ่งสิเทออกเดี๋ยวแก่ก่อนตุ่มอิหยังแบบนี้
เทมันว่า ก็นี่ตอกอยู่ย่างเนี่ยเลยพ่อ
หือ
ใส่อยู่ย่างเลยใส่ทั้งไต่สะพานน่ะ ไหนพ่อได้จักโต
สาม
พ่อเพิ่นว่าได้สามโต
สี่ก็ปลาดุก
ไหนเทเบิ่ง
นั่นปลาดุก
<laughs> ดุกเลี้ยงวะ
เลี้ยงผู้ใดมา
โอ้ยดุกเลี้ยงผู้ใดมาเด้อพี่น้อง
อืม
นี่ครับ
กินเหงื่อจนเองปิ่ง
อุ้ยแม่ไข่เลยพ่อ
มันเคยมีแนวอื่นหารเขา
เห็นเลยครับปลาดุกเขาแล้วปลาอื่นบ่อยากเข้าเลยครับ โอ้ยเสียดายหมดแดงเลยพ่อ น้ำก็ไหลงามเลยพี่น้องแต่ปลาไม่ขึ้น แล้วนี่สิไปทางไหน
อืม เหลือเพื่อนย่างเฮา
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้าย
อืม อืม
หืม
อืมคนนี้
เงียหมดบ่พอ
อืม
ฮะ
ใส่สิหมด
เหลือหลายแฮง แม่นอยู่ก็ว่าจันทางนี้มันเขา ก็เลยว่าพามาลองเบิ่ง ก็น้ำไหลลงแม่นบ่ล่ะ
เออ
นี่มันเป็นน้ำเก่าแล้วนะ
มันสิคือกว่าทางฝุ่นอยู่หวะ มองใส่ก็ลำบากแฮง
เฮ้ย อยู่นี่นะ
คือบ่กึกบ่กัก
เงียบเลย
มันนำแลนคู
แม่นอยู่ บ่มีพอโตเลย มีพอโตบ่พอ
มิด
มีอยู่บ่
ป่าน
ปลาดุกเขาสั่นปลาดุกกับปลาครึ่งใหญ่เลย เสียงปับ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 ไปสั่น ตับ อู้ว่าหยัง
ลาด
เสียงใหญ่แฮงแท้อู้กดใหญ่นะพวก ตัวเดียวนี่นะ อู้พอบึงใส่ปลากด มาพอ
อ๋อ
อู้ปลากดแม่
ใหญ่อยู่มันเข้าน้อย
เนาะ
บ่
จังใดพอคันเป็นน้ำเก่ามาเบิ่งอีกบ่จักรอบโอ้ยน้ำใหม่แม่เนาะ
อืม เออ
บ่คันน้ำลงมาอีกรอบนึงแหมเป็นตามาได้เนาะ
เออ เขาน้อยโพด
สามหลังเลยเนาะ ขาดปนครับมื้อนี้
ขาดออก
ฮะ อ๋อมันบ่ได้ฟอลโล่นะ นี่เป็นหมดแดง เอาเอ้ยตลาดเอาไปโลดไป อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ไปเบิ่งปลาเบ็ดผมนะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปโผล่กันอยู่บ้านครับตัวนี้เป็นปลาตุ่มเลยครับนี่ สามหลังครับผม
ก็ขอไปล้างตุ่มก่อน
<laughs> เปื่อย ไป ครับตอนนี้มาถึงบ้านเลยครับผม <laughs> ครับสามหลังครับเปื่อยครับ
โอ้ได้ซ้ำนี่ก็
<laughs> ดียังได้ตุ่มหน่อยนะพ่อ
อืม
นี่เลยครับ ได้ตุ่มนี่ก็มีมือมันมือบ่มันเลยครับเพราะว่ามันเป็นน้ำเก่าเลยพี่น้อง ที่ว่าผลงานเบ็ดนี่ยังบ่ขาดปนเลยครับ ครับเบ็ดกับพอได้กินอยู่ครับนี่มือละสองสามโลครับ นี่ครับ เพราะนี่เพ่เปรี้ยวแล้ว <laughs> ชิดเบ็ดนี่ถ้าว่ามันเขาจัดจัดให้นี่บ่ทนเอาเลยพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันเป็นน้ำเก่ามันก็ยังมีโตด้วยครับนี่เนาะพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ตัวนี้ปลาตุ่มแต่ก็บ่ถอยเลยครับเดี๋ยวว่าสิใส่อีกอยู่ครับมื้อนี้ ครับบ้านผมก็หาปลาก็กินปลานี่เลยครับนี่เห็นเนาะพี่น้อง ปลากดใหญ่เลยครับปลาหินโถด เห็นไหม เอาหาปลาเราก็ต้องกินปลาเลยครับ <laughs> บ่แม่นว่าสิกินแต่ตัวน้อยๆเด้อพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่เลยครับของแซ่บผมมักให้เลยพี่น้อง ทอดปลากดแล้วก็ กินกับข้าวเหนียวแล้วก็ตำเจียวไว้เจียวพริกโอนเลยครับเนี่ย หมดเท่านั้นครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เลยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับก็อย่าลืมกดติดตามเลยครับ ช่องครัวบ้านผมครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเลยครับ ตัวนี้เป็นปลาที่ผมตกกลางคืนได้พี่น้อง ตกยามเว้นนี่บ่ได้เด้ครับปลากดนี่ เพราะว่ายามเว้นในเพิ่นวานเหเพิ่นอันนี้หลายครับ ผมก็เล่นกลางคืนเอาเลยครับสิถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่ได้เด้พี่น้องต้องเอาปลาเลยครับ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้น้ำก็เริ่มคอยเลยครับ ต้องหามาตุนไว้ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแล้วเด้อพี่น้องครับบ๊ายบายครับผม